โอเคผมนี่ก็เป็นน้องลูกค้า เอฟ ซี จาก YouTube ครับผม บอกว่าติดตามพวกพี่มานานแล้วครับผมวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาซื้อขายกันครับผม คันนี้เป็น Toyota Corona ตู้เย็นในตำนานครับผม ต้องบอกว่ารถแทบจะสมบูรณ์มากๆเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราให้ เอฟ ซี ดูไปเบื้องต้นครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาไป test drive กันครับผม My พี Auto Car ต้องได้ลองแล้วครับผม
อ้าว ยังไงเนี่ย ทำไมพ่อบ้านถึงไม่นั่งหลังให้แฟนเขานั่งหน้าด้วยกันน่ะ
เขาน่าพี่ถึงอยากน่าจะอยากคุยกับผมสนทนาสนุกสนุกครับพี่
น้องอยากคุยด้วยมาถามว่าอยาก
น้องผู้หญิงบอกงงเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูครับนี่มาจากไหนเนี่ยลาดกระบัง โอ้โหมือเดียวป้ายแดง
ต้องครับพี่
บอกเลยว่าคันนี้สุดยอดนะ
ครับผม
มาพีพีนอกคา
ต้องได้ลองรถไอพี
นี่ตื่นยังเนี่ย นี่เย็นๆมีแต่คนง่วงๆนะสามารถ น้องเจนสุดสวยเราก็ตาตาเริ่มเปลือยๆแล้วนิดนึงนะฮะเพลินโดนแดดโดนแดดเยอะวันนี้โดนแดดเยอะไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าขากลับจะเป็นไงบ้าง
จ้ะ แบตหมดครับผมแบตหมด ถูกแล้วครับผม
แมวแล้วนะขาเป็ดขาอะไรแมวแล้วนะ
โอเค
มาแล้วครับ โตโยต้า Corona ของเรา อ่ะจอดนี่เลยครับ น้องวัยรุ่นมากนะอายุสิบเก้านะทำไปเล่นไปแต่ว่ามีใบขับขี่แล้วน้องเขาบอกว่าสอบมาเรียบร้อยนะครับ
ตอนพี่พี สามารถขับรถได้พี่
ปลอดภัยหายห่วงวัยรุ่นจัดอ่ะคิดดูดิ พี่ก็นึกว่าอายุสักหกเจ็ดสิบมาซื้อนะไม่คิดว่าจะเจอน้องอายุสิบเก้า นี่ใจรักล้วนๆ แต่ก็น่ารักอินดี้ทั้งคู่เลยนี่เขาสไตล์มินิมอลนะมินิมอลมินิมอล อ่ะเรียบร้อยนะน้องเจนส่งมอบกุญแจแล้วนะเดินทางปลอดภัยนะนี่กลับที่ไหนนะลาดกระบังครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักทั้งคู่เลยนะนี่สิบเก้าเองนะคุณแต่งตัวแนวมากเลยพี่เอฟรองเท้านะชอบ อ่ะส่งลูกค้าหน่อย เดินทางปลอดภัยกับโตโยต้า Corona ของเรา ไปนะ ขอบคุณมากจับมือหน่อย เฮ้ยแค่กี้มุกเมื่อกี้ อะไรโด้อะไรโด้เช็ดก่อนสิครับ เค็มเลยติดชึ่งขอบคุณมากครับบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายโอ้โหดูนะฮะน่ารักมากๆนะครับ วัยรุ่นไทย ชอบ เก้าสิบ ยอดเลยเนาะ
ต้องครับ
เขาบอกว่ารถ วีออสอะไรเขาบอกว่าผมไม่ชอบ
ไม่โดนใจครับ
ไม่ใช่แนว
ครับผม
ขอแนวนี้ดีกว่า
คลาสสิกสไตล์ครับ
สุดยอดนะฮะนี่ค่าเข็มขัดนิรภัยเลยนะปกติมีเข็มขัดที่เอวอันหนึ่งแล้วก็มีเข็มขัดนี่อันหนึ่งค่าสองเส้นเลย หาไหม
ปลอดภัยไม่มี
นิดนึง ถึงบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพค่อยๆขับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขับรถดีนะครับอย่าให้ใครแซงนะค่อยๆไปลูก
จะดีอยู่แล้ว
นี่ฮะไปแล้วครับผมโตโยต้า Corona ตู้เย็นของเราในตำนานนะ รถสวยแล้วทำเล่นไปเพื่อนๆ ขายน้องก็ไม่ถูกด้วยอ่ะ สี่หมื่นสี่หมื่นตุยตุย
หน่อยเนาะ ครับผม
น่ารักมากๆเลยนะตอนแรกเราฟังเสียงครั้งแรกที่โทรมาเราก็นึกว่าแบบ แบบเออแบบเป็นคนอายุแบบไล่ๆกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเจอหน้าน้องอะไรครับเนี่ยสิบเก้าครับพี่ชอบ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ตึกอะไรน่ากลัวที่สุดน้องเอ็ก
ตึกอะไรน่ากลัวที่สุด ตึก
ตึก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  <laughs>
เออโดนทำงานหน่อยไม่เยอะแล้วกัน ช็อต feel
ทำไมโน่ทำไมโน่ทำกับพี่อย่างนี้ ไปเลยไม่บอกกล่าวเลย เดินงอนเลย
ไปโบกให้ว่า
เอาไปโบกให้ด้วยอ่ะ
ระดับประทับใจพี่
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเสือโด้ อ้าวแกล้งกันไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยแล้วมาบีบีโลคาน้องเอ็ก
ต้องได้รถสวยถูกใจไว้พี่
ครับผมโอ้โหน้องโดสาววิ่งไปโบกรถให้
เดี๋ยวก็ได้รถแล้วพี่
ไปถึงปุ๊บเลี้ยวเลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องเจนโอ้โหวันนี้ถือว่าจบไปหนึ่งคันนะสวยๆเลยน้องเอ็กนะ อ่ะมีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหมจ๊ะทีมขันที่หน้าของเราว่าไงจ๊ะ
ก็ฝากลูกค้านะคะ เข้าไปที่เพจกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะ
โอโอเคนะเรามีเรื่องเลือกมากกว่า
หกสิบคันเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาดูว่าเรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี กันนะครับผมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ